สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้ห้องเรียน Google Classroom สำหรับเฉพาะบางชั้นเรียนและบางวิชาที่นักเรียนสะดวกที่จะเข้าไปเรียนนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่เป็นเพียงหนึ่งทางเลือกนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนที่คุณครูแนะนำได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานของ Google Classroom นะคะ อย่างแรกเลยก็คือนักเรียนจะต้องมีบัญชีที่เป็น Gmail ก่อน สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครอีเมลที่เป็นของ Gmail เลย จะต้องมีการสมัครก่อนนะคะ วิธีการก็คือให้นักเรียนนะคะเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ หรือหน้า Google นะคะ จากนั้นนะคะพิมพ์สมัคร Gmail นะคะ เพื่อที่จะค้นหาลิงก์ในการสมัครนะคะ เลื่อนลงมาค่ะตรงที่สร้างบัญชี Gmail กดเข้าไปนะคะ จะมีสร้างบัญชี Gmail แล้วก็จะมีปุ่มสีแดงๆอะค่ะ ที่เขียนว่าสร้างบัญชีกดไปนะคะ ระบบจะให้เรากรอกชื่อและนามสกุล เราก็กรอกชื่อแล้วก็นามสกุลของเรานะคะ ระบบนะคะจะตั้งชื่อ Gmail มาให้ ถ้าเรานะคะไม่ต้องการ เราอยากจะได้เป็นชื่อของเราเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ จากนั้นนะคะใส่รหัสผ่านค่ะ สำหรับรหัสผ่านนะคะ เราจะต้องจำรหัสให้ได้นะคะ ข้อกำหนดก็คือใช้อักขระ8ตัวขึ้นไปที่มีทั้งตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกันนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนแล้วกดถัดไปค่ะ ถ้าเราใส่ชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ระบบก็จะขึ้นให้เราใส่เฉพาะตัวอักษรตัวเลขและเครื่องหมายมหัพภาคก็คือจุดเท่านั้น เครื่องหมายอื่นนะคะไม่อนุญาต ตรงนี้นะคะจะใส่หมายเลขโทรศัพท์หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ที่อยู่อีเมลสำรองก็ไม่บังคับเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนวันเดือนปีเกิดนะคะ ตรงนี้ให้กรอกนะคะ เพื่อที่จะ ให้เกิดความปลอดภัยนะคะ ใน การใช้งานของเรานะคะ เราก็กรอก เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ระบบก็จะทำการสมัครบัญชี Gmail นะคะ อย่าลืมกดฉันยอมรับตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะนี่เป็นการสมัครนะคะบัญชี Gmail แบบง่ายๆนะคะ เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นชื่อของเรานะคะที่เราได้มีการสมัครไว้นะคะ เมื่อเรามีบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพของเรานะคะ เราสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพของเราได้เองนะคะ ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ของเราเพื่อที่เวลามีการติดต่อเข้ามานะคะ ทางคุณครูหรือว่าเพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพของเรานะคะ สามารถที่จะตั้งได้ทั้งเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ภาพนิ่งนะคะ เมื่อเรามีบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะใช้งานก็คือ Google Classroom นะคะ การเข้าไปใช้งาน Google Classroom นะคะ ให้สังเกตปุ่ม 9 จุดที่อยู่มุมขวาด้านบนตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีที่เขียนว่า Classroom ก็คือห้องเรียนของเรานะคะ เราก็กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราคลิกทำต่อ เมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ยังเป็นห้องเรียนเปล่าๆอยู่ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้มีการเข้าห้องเรียนหรือว่าสร้างห้องเรียนใดๆนะคะสำหรับตัวนักเรียนนะคะ ไม่ต้องสร้างห้องเรียนนะคะ นักเรียนเข้าร่วมชั้นเรียนโดยวิธีการนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่เครื่องหมายบวกที่อยู่มุมขวาด้านบนตรงนี้นะคะ กดคลิกค่ะ จะมีให้เราเลือก2อย่างนะคะ ก็คือเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียนสำหรับตัวนักเรียนนะคะ ให้เลือกเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ แล้วนักเรียนก็จะต้องใส่รหัสชั้นเรียนลงไปนะคะ ซึ่งรหัสชั้นเรียนมาจากไหนนะคะ รหัสชั้นเรียนก็จะมาจากรหัสที่คุณครูนะคะ ได้มีการมอบหมายให้นะคะ ซึ่งคุณครูจะมีการเขียนรหัสไว้ให้ในเอกสารประกอบการเรียนที่แจกให้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างการใส่รหัสให้ดูค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นรหัสชั้นเรียนนะคะ ที่คุณครูได้มีการระบุไว้ให้นักเรียนนะคะ นักเรียนใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว นักเรียนกดเข้าร่วมค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เขาจะทำการลิงก์เข้าไปยังห้องเรียนที่คุณครูเขาได้มีการสร้างไว้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ห้องเรียนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เมื่อเข้ามาก็จะเห็นหน้าชั้นเรียนที่คุณครูเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อที่จะ แจ้งข้อมูลข่าวสารหรือว่าอัปเดตเรื่องที่จะเรียนกับนักเรียนนะคะ ซึ่งถ้ามีเนื้อหาที่คุณครูเขาจะสอนเนี่ยเขาจะมีการโพสต์งานให้กับนักเรียนตรงนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถเข้ามาอ่านได้เลย ว่าจะต้องทำอะไรได้บ้าง รวมถึงตัวนักเรียนเองนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลนะคะ แชร์ข้อมูลในชั้นเรียนตอบคำถามคุณครูนะคะ ผ่านทางเนื้อหานะคะ ในห้องเรียนของ Google Classroom ได้ หรือถ้าเราต้องการที่จะส่งงานคุณครูนะคะ เราก็อาจจะพิมพ์ชื่อนามสกุลของเราตรงนี้ แล้วเราก็กดตรงเพิ่มอะค่ะ แล้วก็แนบไฟล์ของเรานะคะ ว่าไฟล์ของเราเนี่ยเป็นรูปภาพ นะคะ หรือข้อความเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปโหลดนะคะเพื่อที่จะมาส่งงานกับคุณครูตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโพสต์เพื่อที่จะส่งได้เลยนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นวิธีการสมัครเข้ามาเรียนนะคะ ในชั้นเรียน Google Classroom นะคะ เน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความพร้อม ที่สามารถที่จะสมัครบัญชีของ Gmail แล้วก็เข้ามาเรียน ในห้องเรียน Google Classroom ที่คุณครูได้มีการสร้างไว้ให้ได้ แต่ถ้าสำหรับน้องเล็กๆนะคะ หรือว่านักเรียนที่ยังไม่มีความพร้อมที่จะเข้ามาเรียนในนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนผ่านทางลิงก์ที่คุณครูส่งให้ผ่านทางไลน์กลุ่มห้อง หรือว่าอาจจะอ่านหนังสือทบทวนด้วยตนเอง แล้วก็ทำแบบฝึกหัดใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะ ถ้ายังไงคุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมเราก็จะได้เจอกัน แต่ถ้าใครที่มีความสนใจนะคะ อยากจะลองเข้ามาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ในการเรียนรู้ฝึกฝนก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนนะคะ ในห้องเรียนที่คุณครูแนะนำได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ